ราคากระเป๋าทุกใบในร้านของเขาเนี่ยต่ำกว่า สองพัน หมดเลยวันนี้ค่ะก็จะมาพูดถึงกระเป๋าน่ารักน่ารักแบรนด์หนึ่งนะคะ Labella ค่ะชอบเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่ามีความแบบใช้งานง่ายกว้างใหญ่ไพศาลบางบุรีคือแบบนี้ของอะไรก็แบบ คือ feeling การใช้กระเป๋าแบบนี้คือคือชอบสามารถที่จะโยนทุกอย่างลงไปได้ ไม่ต้องคอยแบบว่าค่อยๆเรียงทีละชิ้นสองชิ้นแล้วก็อยากให้ชอบรักจริงหวังแต่งอีกสักใบเชิญสรุปก็คืองงตัวเองเหมือนกันว่าเราจะถือกระเป๋าที่มันทรงเดียวกัน เพื่อว่าสีต่างกันนั่นเองนะคะรุ่น LUNA นะคะร้านเขาก็จะมีสองไซส์ด้วยกันก็คือ size S แล้วก็ size M นะคะอย่างตัวนี้เนี่ยก็คือเป็น size M นะคะแล้วตัวนี้เนี่ยก็คือเป็น size S นะคะข้างในก็คือกว้างมากเลยอะทุกคนแล้วก็มีซิปก็มีช่องใส่บัตรมาให้นะคะสองช่องเป็นช่องที่แบบกว้างก็ pattern ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะก็คือแค่นี้เลยนะคะซึ่งตัวนี้นะคะ LUNA M เนี่ยเขาก็มีทั้งหมดเจ็ดสีด้วยกันนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นสี smoke gray ตัวนี้เนี่ยก็เป็นสียีนอ่อนก็เป็น size M เหมือนกันนะคะก็ข้างในก็คือ pattern เดียวกันนะคะไม่ได้มีอะไรที่พิสดารแปลกไปสำหรับราคาของตัว LUNA size M นะคะก็ถ้าเป็นตัวที่เป็นวัสดุหนังเทียมนะคะทุกสีเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทยีนตัวนี้นะคะก็จะแพงเพิ่มขึ้นมาอีก ร้อยนะคะอยู่ที่ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทไปนะคะก็จะเป็นตัว LUNA ที่เป็น size S มันก็เหมือนกันแหละนะคะเป็นกล่องว่างเป็น size S ก็คือยังใส่ของได้เยอะไม่ต้องนั่งเรียงอะไรนะคะแบบชิลๆราคาถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่เป็นหนังเทียมที่ พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะถูกลงไปร้อยหนึ่งนะคะ size S ที่เป็นแบบผ้ายีนแบบนี้นะคะก็จะแพงขึ้นมาเป็น พันหกร้อยเก้าสิบ นะคะทั้ง size S แล้วก็ size M เนี่ยทั้งสองอันเนี่ยก็คือใส่มือถือได้ทุกรุ่นนะคะต่อไปเดี๋ยวจะลองถือให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างสูงร้อยหกสิบเอ็ดอันนี้ก็เป็น size M เหมือนกันนะคะ อ่ะอันนี้ก็ size S เป็นอย่างนี้ค่ะถ้าเป็นสายคู่ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ขนาดสายเนี่ยเท่ากันก็คือต่างที่ตัวไซส์แค่นั้นนะคะ นี่นะคะชุบ ข้อเสียบ้างนะคะข้อเสียของกระเป๋ารุ่นนี้นะคะมองว่าก็คือน้ำหนักนะคะถือว่าเป็นกระเป๋าที่ไม่ได้เบานะคะมีน้ำหนักอยู่ร้านเนี่ยเขาก็ระบุไว้ว่าถ้าเป็นตัว size M เนี่ยก็คือจะหนักประมาณห้าร้อยห้าสิบกรัมนะคะแต่ว่าจากการที่พาลองซื้อซื้อมาแล้วเนี่ยพามีความรู้สึกว่าตัวที่เป็นรุ่นรุ่นผ้ายีนอันนี้เนี่ยจะเบากว่าตัวที่เป็นรุ่นหนังเทียมอยู่นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามคือมันมีน้ำหนักแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบกไม่ไหวเลยนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะรับได้อยู่นะคะในเรื่องของตัววัสดุนะคะพามองว่าก็ถือว่าโอเคเลยนะคะถ้าเทียบกับราคาที่แบบพันกลางๆนะคะไม่ถึง สองพันนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วเนี่ยเจอสีที่ตัวเองชอบนะคะก็ให้กดสั่งซื้อไปเลยนะคะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีให้เลือกเนี่ยเจ็ดสีก็จริงนะคะแต่ว่ามาไม่เคยจะพร้อมกันเลยค่ะเดี๋ยวอันนั้นหมดเดี๋ยวอันนี้หมดนะคะก็ดังนั้นถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็ไปตามกันเลยนะจ๊ะบ๊ายบาย